ปลัดกระทรวงมหาดไทยร่วมกับภาคีเครือข่ายเปิดโครงการคืนธรรมชาติสู่ธรรมในพระสังฆราชูปถัมภ์ปีที่ แปด เพิ่มผืนป่าพัฒนาแหล่งน้ำทำนุบำรุงศาสนสถานเฉลิมพระเกียรติ ที่วัดถ้ำสุกเกษมสวรรค์อำเภอเถินจังหวัดลำปางนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยเปิดประ ขอขออภัยค่ะเป็นประธานเปิดโครงการคืนธรรมชาติสู่ธรรมในพระสังฆราชูปถัมภ์ปีที่ แปด เพิ่มผืนป่าพัฒนาแหล่งน้ำทำนุบำรุงศาสนสถานเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสเจริญพระชนมายุ เก้าสิบแปด พรรษาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนายสิริวัฒน์บุภาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนร่วมพิธี
สำหรับโครงการดังกล่าวนะครับเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยมีความคืบหน้ามาอย่างต่อเนื่องครับปัจจุบันวัดถ้ำสุขเกษมสวรรค์ได้รับการคัดเลือกเป็นวัดต้นแบบในการพัฒนาวัดให้อยู่คู่กับธรรมชาติและสนับสนุนให้วัดและชุมชนตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ธรรมชาติแหล่งน้ำป่าไม้การพัฒนาพื้นที่สีเขียวเพื่อความยั่งยืนโดยในปีนี้ครับมีการขับเคลื่อน หก กิจกรรมได้แก่การบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถไม้สักทองขยายเนื้อที่โครงการปลูกต้นไม้นานาพันธุ์เจาะน้ำบาดาลและเพิ่มแหล่งน้ำสร้างป่าเปียกปรับปรุงฝายน้ำล้นขุดลอกและก็ทำคันดินเสริมและออกหน่วยบริการด้านสาธารณสุขและมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่เกิด